ความร้อนจากแสงแดดและรังสี ยู วี รวมถึงมลภาวะในปัจจุบันที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงทำให้ผิวหน้าของคุณคล้ำเสีย ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำ สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ TIMESS WOW นวัตกรรมใหม่ในการฟื้นฟูผิวจากรอยฝ้ากระจุดด่างดำคล้ำเสียที่ต้นเหตุ มาในรูปแบบของสบู่และครีมบำรุง ช่วยลดเลือนฝ้าทำให้ผิวดูกระจ่างใส และดูอ่อนเยาว์ อุดมด้วยสารสกัดธรรมชาติที่มีผลการวิจัยรองรับว่ามีประโยชน์ต่อผิว อาทิเช่น น้ำนมข้าว ว่านหางจระเข้ โจโจ้บาออย อีกทั้งยังมีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม ซี และ อี ในรูปแบบของไลโปโซม ทำให้ผิวเรียบเนียน และช่วยปรับสีผิวให้แลดูสม่ำเสมอ โซเดียมไฮยาลูรอเนตช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวดูอิ่มน้ำ ช่วยลดเลือนริ้วรอยอย่างได้ผล ผลิตด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย ที่จะช่วยนำพาสารอาหารสำคัญ ซึมซาบสู่ชั้นใต้ผิวได้อย่างดี จากผลลัพธ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ พึงพอใจใน เจ็ด วันแรกหลังการใช้ เคล็ดลับผิวกระจ่างใส ฟื้นฟูผิวจากฝ้า ด้วย TIMESS WOW